อัฐกิจตื่นเรียบร้อยนะคะ ไปอาบน้ำค่ะ เราก็จะลงไปทานข้าวเช้านะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านค่ะ กลับบ้านไปหาจิ๊ดจี๊ดนึกว่าตึกข้างๆเขาเป็นโรงเรียนสอนทำผมแน่เลยค่ะ เนี่ยมีคนมาเข้าคลาส แล้วก็มีทั้งมาทำผมนะคะ ไม่น่าใช่ร้าน น่าจะเป็นโรงเรียนมากกว่าอืมไปแล้วค่ะ เก็บของเรียบร้อยแล้ว คือพร้อมออก อยากลงไปกินข้าวเช้าแล้วก็ออกเลยเนาะ นะ มีนัดกับคนที่บ้านไว้อะ ต้องรีบกลับบ้าน เป็นแบบผสมกันว่าแต่ละตัวเป็นอะไร เนี่ยมีหางเป็นอย่างอื่นกันส่วนมาก ชอบน้องหมีที่สุด น้องหมีมีครีบ ป่ามาเก็บเรียบร้อย เด็กเล็กมาเล่นน้ำกันตั้งแต่เช้า อืม โต๊ะเต็มนะคะ เราลงมาทานช้า เพราะว่าแบบว่าเก็บของอะไรกันอยู่ให้เสร็จเลย อืม ช่วงเช้ามีแดดแต่ว่ายังไม่ร้อนนะคะ แต่ช่วงบ่ายคือร้อน ออกมาเดินเล่นไม่ได้ ได้โต๊ะแล้วนะคะ แป๊บเดียวค่ะ หนึ่งนาที แล้วก็ส่งตัวแทนไปตักเป็นอัฐกิจก่อน เขามีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อ อันนี้คือสั่งได้ ไก่ทอด แล้วมีข้าวเหนียวด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าหมด
นุ่นทานโจ๊กหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีลายอาหารเยอะอะค่ะ ก็นิดเดียวนะคะ ทานให้อิ่ม ฝั่งอรรถกิจคือ สามสี่ จาน ไก่ทอดอร่อยมาก <laughs> เสร็จแล้ว จัมโบ้ ล็อบสเตอร์ เขาย้ายมาจากที่เยาวราชเลยนะคะ พวกอาหารจีนเขาเลยอร่อยค่ะ เมื่อวานที่ทานนะคะ อืม เอมี่กลับมาแล้วเหรอคะ อ้าว เดินไปไหน ยิงยิงแม็กจีมาช่วยขนกระเป๋าค่ะมามี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมามียัง เอ๊ะ งงงนิดหน่อย งงนิดหน่อยเหรอคะ มามีกลับมาแล้วค่ะ นิ่ง
เราชอบกินเคียวดีน่ามากกว่าจริงๆด้วย
ๆอืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกมา อืม
<laughs>
อืม
เม็ดเล็กกว่ามั้ง
แล้วนี่อะไรทำอะไรเรียแผลบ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 เรียอะไรเลย
มีพิรุธหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
ฮะ <laughs> กิน วี เอฟ คอกันค่ะ กินเสร็จแล้วค่ะ อะไรเลียแผลบๆ <laughs> ว่ามามีหายเหรอคะ เดินตามไปตามมานะคะ ตอนแรกนั่งด้วยกันตรงนี้ นุ่นออกไปข้างนอก เดินตามไป พอนุ่นกลับเข้ามา ก็เดินกลับเข้ามาใหม่ มามีไม่หายหรอกค่ะ คืนนี้เดี๋ยวนอนด้วยกันค่ะ หึ คืนนี้นอนด้วยกัน เมื่อกี้บาจีก็ตามไปตามมาอยู่นะคะ อันนี้แบบเหมือนจะออกไปกินอะไรหรือเปล่าไม่รู้ หึ วิจี กลัวมามีหายเหรอ <laughs> เด็กน้อย อืม เด็กน้อย มีคนมาร้องร้องมามีลืม หาที่นอนไม่เจอค่ะมามีมามีเอาออกไปให้ข้างนอกไงวันที่มามีไม่อยู่ไง แล้วลืม <laughs>
แล้วยังไงอ่ะวันนี้ตกลงยังไงดีหรือจะออกไปเลย
โอเค
ต้องไปตรวจเงิน
ได้ค่ะ ต้องมาเดอะมอลล์อีกแล้วนะคะ มาซุปเปอร์ค่ะ เดี๋ยวจะไม่มีอะไรทาน มีคนช่วยถือ ต้องไปทำธุระที่ธนาคารนะคะ ดูลึกลับมากตอนนี้ ก็คือโซนแบบเครื่องใช้ไฟฟ้ายังเปิดอยู่ปกตินะคะ แล้วก็มีโปรเยอะแยะเลยอะ อืม สรุปคือฉันชอบกินสีน้ำเงินมากกว่าสีฟ้า อืม
กี่อัน
เอาสี่ซื้อน้ำส้มของอากิไปยัง นี่ไง โซดาไงคะ
โซดาหมดแล้วเหรอ
ฉันมาม่า
มาม่ามาคู่กัน ไข่ไก่สุดตลอดนะครับมาม่ามาทุกคนนะครับเยอะๆของเรา
ก็คือเติมสต็อกขนมก่อน
เหลือสองท่านสุดท้าย นะครับ
<chuckles>
เหลือสองชุดสุดท้ายครับไข่ไก่
อันนี้รสชาติเหมือนกันนะคะแต่เป็นอันเล็กกับอันยาวชอบกินอันเล็กๆ
โก เดนะครับ เบอร์หนึ่งครับผมอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับสองท่านเท่านั้นที่จะได้ไปครับเพราะหนึ่งเซนนั้นในเศษ
ให้เด็กที่บ้านซื้อกับข้าวนะคะ
เอาซองเอาไปดิ เอากี่อัน
ต่อ
แต่ว่าเราเอาอะไรดี เอาอะไรเพิ่มดีไหม
ไปเอาไปกี่อัน
อืม เอาอันที่เขาจัดไว้แล้วดีกว่าอันนี้เนาะ เรากินอะไรดี
ก็พรุ่งนี้
ผลไม้ผลไม้
เป็นแพ็คละเจ็ดสิบเก้าอ่าเจ็ดสิบสามบาท แล้วใช่ไหมฮะ
นึกขึ้นได้ ตุนขนม After You ก่อนค่ะ กลับบ้านก่อนกลับบ้าน คือ ทอฟฟี่เค้กกับพานาคอต เอ้ย คาราเมลนะคะ อันนี้เขาบอกว่าอร่อยอ่ะ เหมือนเคยมีเป็นซองด้วยอะ หม่ามี้กลับมาแล้วค่ะ มาอยู่ด้วยกันต่อเนาะ <chuckles> สงสัยแบ็คใหญ่เขาฟังบาวจี๊ดออกแน่ๆเลยนะคะ คือบาวจี๊ดลองแค่สองรอบนะ เขารู้เลยว่าลืมเอาเตียงมาให้เขาหรือเปล่า <chuckles> โอ้แต่งตัวกันใหญ่ สวยแล้วค่ะ สวยแล้ว สงสัยระหว่างไม่อยู่นี้น่าจะหลับกันค่ะ พอมาตื่นก็เลยแบบว่าแต่งตัวก่อน กลัวไม่สวย หึ ใช่ไหมคะ เดินเข้าบ้านมาปุ๊บหาฟอร์ดฟอร์ดใส่เลย <chuckles> ไปซูเปอร์ไม่รู้จะซื้ออะไรดีก็เลยได้นี้กลับมานะคะ แล้วแบบไม่เคย ไม่เคยใช้รุ่นแบบนี้เลย ปกติจะใช้เป็น ก้อนใส่ไว้ในโถ ไม่รู้มัน work หรือเปล่าอ่ะ แกงนี้จิตใจจะเดินตามหม่ามีทั้งวันนะคะ <chuckles> ทำไมอะคะ นี่ออกไปข้างนอกก็ออกไป เข้ามาก็เข้ามาด้วยกัน ไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งค่ะ ไม่ได้ทิ้งไปไหนค่ะ ไปนอนปะ ไปนอนไปนอนค่ะ สองคนนี้คือเริ่มเกาะเรื่องนะคะ คือนุ่นแอบมางีบตอนกลางวัน พอเราลงเอนปุ๊บ ร้องจะออกจากห้องค่ะ พอเปิดประตูไม่ออก พอไล่ให้ออกขอเข้ามาใหม่ จนเราไม่ได้นอนนะคะ แล้วนี่มานอนกันเรียบร้อย มันมีไม่ให้หนูหลับหรอก มันมีก็จะปลุกหนูไปเรื่อยๆแบบนี้แหละ ไม่ต้องทำท่าง่วงนอนเลย ตอนมันมีอยากนอนหนูไม่ให้มันมีนอนน่ะ หืม เกิดอะไรขึ้นคะ คิดว่าอยากไปเข้าห้องน้ำหรือหิวข้าว ไม่ใช่ อยากปลุกเฉยๆ ดูหน้า หืม ไม่ต้องไปโทษกันเลยทั้งคู่เลยค่ะ หืม ดูไม่มองหน้าด้วยนะ แมวจี แม่มันมีไม่ให้หนูนอนหรอก ยังไงคะ
อันนี้แผลเก่าแล้วครับแผลนานแล้ว
อ๋อ ไปขอข้าวบ้านหมามากิน
อาจจะเข้าใจผิดกัน
อ๋อ โอเค คิดว่าไปต่อสู้กับคนอื่นมาเพิ่ม โอ้โห ไปเจอที่ไหนมา
เขาอยู่ตรงลงจอดรถตัวเลอะหมดเอาผ้ามาเช็ดก่อนเนี่ยตัวเลอะเทอะหมดเลยได้
โอเคโอเค กลับมาก็ต้องทำสปาให้ทำนู่นทำนี่ หืม ใช่ไหมครับ บอกดื้อสุดๆ ไปขอกินไก่มากี่มื้อ
หืม
ขอกินไก่มากี่มื้อ
หืม
ตัวเปื้อนๆ ตัวเปื้อนๆครับ อืม หนูอยากทำสปาด้วยเหมือนกันค่ะ แม่ใหญ่ช่วยทำให้หนูหน่อยค่ะ พี่จิ๋วหลิวโชคดีมากนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ ฝนตกแรงมากกุหลาบล้มไปหมดเลยนะ เดี๋ยวต้องให้ฝนหยุดแล้วค่อยไปจับขึ้นมานะคะ สบายใจจีมานอนห้องนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวใกล้จะขึ้นบ้านแล้วนะคะ ไปเลยไหม ไปเลยก็ได้ค่ะมามีนอนหลับนานแล้วค่ะ นุ่นไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ คือพี่จิ๋วหลิวว่าเขาหวีขนเสร็จอะไรเสร็จนะคะ นี่เดินมาค่ะ ให้หวีให้หนูหน่อย ชอบมาก คนนี้ก็อยากทำสปาค่ะมามี ให้หวีให้นะคะ น่ารักมาก ขนใครนุ่มจี ตอนแรกเป็นไม้กวาด ตอนเด็กๆอ่ะ ขนแข็งเป็นไม้กวาดเลย เดี๋ยวนี้ขนนุ่มมันกำมะหยี่ละ เป็นแมวน้ำ อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ ค่ะค่ะ <laughs> อืมถูแดงเกิน เด็กจี๊ดเด็กจี๊ดนอนในใต้นี้ค่ะ เขาก็มีที่ของเขาเหมือนกัน ชอบนอนบนพรมค่ะ ลูกสาวตื่นแล้วค่ะมามีตื่นครบแล้วค่ะ ไปขึ้นบ้านกันค่ะ ไป เหมือนพาขึ้นบ้านนะคะ อันนี้ไปนอนในเต็นท์เทาหนูปะค่ะ